Justice will be done.
อารุโตไม
ไม่งอนลูกค้าไม่งอนลูกค้า
ไม่งอนลูกค้านะขอรับกระผม
Attack commences in 30 seconds. It is not my preference to see to matters personally.
What if ถ้า Overwatch กระสุนทุกคนยิงเพื่อนกันเองได้หมดเลย
แฮกเกอร์ไปนอนบนที่หมอนแล้ว กระสุนโอวัตทำไมนะ
สามารถยิงเพื่อนกันเองได้
ยิงเพื่อนกันเองได้เนี่ย คนที่อันตรายสุดว่าน่าจะเป็นแบบพวกบาสเตียนหรือไม่ก็ซิเมตราอะไรเงี้ย
บ๊อบ
เหี้ยบ๊อบมันคนอันธพาลนะจ๊ะ
บ๊อบยิงอย่าง
ใส่มั่ว ไม่ มันก็ยิงกันเอง แต่มันก็ไม่ได้ล็อกเป้ากันเองไง แต่แค่ใครผ่านมาโดนกระสุนก็โดนอย่างเงี้ย
ก็โดน ไม่รู้
ไปออกลูกที่ไหน
ตามมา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 
เข้าทางไหนอะ
ตามมา
ฮันโซอยู่ข้างบนอะ ไดโลจะแตกเอ่ย
เราจะแตกเราจะแตกก็ต้องพุ่งครับผม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
พุ่งใส่ป้อมพุ่งใส่ป้อมมันพุ่งใส่ป้อมมันโอเค เมื่อกี้นี่ถ้ามี
เฮ้ยโห
บับเบิลซาเลียด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมีแม่มันฮิวอ่ะ
แฮกเกอร์เขาไม่พังฟิกเกอร์ข้างบนเหรอวะ
ถอยนะถอย
ไม่ฟะมันไม่เคยปัดเล่นนะ
มันไม่เดินแบบเดินเล่นอะไรเงี้ย
มันก็ไม่ขึ้นสูงขนาดนั้น
เฮ้ยเป็นแมวขี้เกียจอะไรเนี่ย
เกลียดเหี้ย
ปกติแมวมันจะต้องแบบ สงสัยอ่ะ อันนี้แมว
มากสุดก็แค่จะปีนโต๊ะคอม
มาบนหัว มีจังเลยอะ
นะจะเอ้ยไอ้เหี้ย โอ้
หน้าตาไม่น่าแฮกเกอร์เมื่อก่อนมันสีส้มกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
วัด จับ <laughs> ไม่ถึงมันไม่ตรงกว่านี้
ป้อม
แฮม
มันขาวขึ้นหน่อยไงมันแก่แล้วไง
เฮ้ย อ๋ออยู่ในบ้านก็เลยแบบไม่ค่อยโดนแดด
อวยอะไรอะตะหลิว
ตะลิ่งชันเลยแหละ
ตะหลิว
ไรฮาร์ดเขาอะไรฮาร์ดเราไงแต่
<laughs>
ไรฮาร์ดเราบล็อกโล่ให้เพื่อนเนี่ย 3,000 นี่ก็เต็มกลืนแล้วนี่ก็ปวก จบเลยไหมจบเหตุการณ์นี้เลยไหมอ้อมไปอ้อม
No one can hide from my
โอเค no one can hide from my sight
นี่มึงกลางโล่จังอะเป็นควยอะไรวะอะ ไอ้เหี้ย พ่อมึงเป็นแท้งไงสัตว์
เอา เฮ้ยตามมากันเต็มตามมาตาม
น้ำแดงใครวะ
ได้แล้วโอ้
เข้าชน
เออพุ่งไปได้ไหมได้ไหม
ย
ไฟเดี๋ยวโหไม่เกี่ยวกับพ่อกู
เฮ้ยไรฮาร์ดได้หน่อยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วไอ้แน็ก
นี่ไงมอดไหมแล้วยิงพี่ก๊อฟยิงหลังเลย
ฮุกมันฮุกหลังมันฮุกหลังข้างหลังข้างหลังจังแกเจ้า
เฮ้ยจัง เออจบเลยไงเห็นนะ
นะเข้าทางข้างหน้าไม่ได้ก็ต้องเข้าทางนี้
มึงก็แอบตรงไหนกันมาวะเข้าตรงไหน
<laughs> อ้
เดินอ้อมไม่ไปกิโล
อมไปอย่างไกล
ทางมันเข้าทางไหนวะไอ้ตรงนั้น
มันอ้อม
เอ้า
เอ้าแลกกันไปคนละดอกสองดอก
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเหี้ย ถุงยางยิงอีก อุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บครับเจ็บครับ
ถอยมาถอยมาเออ I will be your shield
<laughs> มีชิวๆแต่ไม่กลางโลกก็จบแล้ว
กลางอยู่ ป้อมอยู่ตรงนู้นไกลๆเห็นเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่ก็กลางจังเลยสัตว์
เอา
พ่อมีโลกไงวะ
เอา โล่จะแตกแล้วเจ้ข้างหลังมีอะไรนะธนู
เออแม่มันตายแล้วน่ะ
ข้างหลังมีธนู
ไหนข้างหลังมีธนู
เออได้หนึ่ง
ได้พระอีกแล้วโทร
เออปั่นไปแฮมเมอร์ดาว
เฮ้ยเฮม จบกลางโล่ไม่ทันครับผม เอาทนอีกโอ้โหเละเทะชุบไหมเมอร์ไม่น่าชุบ พอได้อยู่นะแต่หลิว
เฮ้ยป้อมไอเจอยู่นี่ไอเจอยู่นี่
โอ้ยป้อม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  motherfucker โอ้ยเมอร์ซี่ใจเย็นสุดยอดครับผม มันตะหลิว โอ้ไอริสก็จบเลยวะ
เอาไหม
เข้าเลยต้องเข้าแล้ว เอามันเข้าตรงไหนอะนี่เข้ายังเนี่ย
เข้าป้อม ไม่ทุบนะไม่ทุบเปลือง
เออต้องทุบต้องทุบตายสองแล้ว เอาพระดิเหี้ยกระโดดหนีไปไหนนะ
ได้อยู่ด้วย
ยับ นี่ไงเต็มหัวเลย
เอาแล้วใครฆ่าอะไรกันตรงนั้น
ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่แถวๆนี้อยู่
ทำไมโหดกันจังวะ
มาอีกแล้วกลางโลยหน่อยเพื่อน
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
มัน ไม่บึ้มไม่อ้วนไม่ตายหรอก
เออดึงให้หน่อยเออ
โอ้ยโมเทนคอว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยหลังแตกไอ้สัตว์
แข็งแม่งมาไล่ทุบ
อุ้ยหลังแตกจริงเจ็บเจ็บเจ็บ เหยียบไม่ได้ครับผม
เอาหน่อยดิเหี้ยนั่นน่ะ
เดี๋ยวอ้อมแป๊บ
โอ้สกูดช็อต
เดี๋ยวพี่อ้อมข้างหลังแป๊บนึง โต๊ะไออย่าเพิ่งทุบนะเดี๋ยวพี่ปัดก่อน
อย่าพุ่งนะเพื่อน
ใครอ้อมไปข้างหลัง
พุ่งก็พุ่งไม่ได้ไรฮะตัวเนี้ย
มันริ้วมันริ้วมันริ้ว
ระวัง
มันริ้วมากเออ
ไม่โดน เออไม่โดนหรอก ใครจะอ้อมปั่นอะไรข้างหลังวะนะเฮีย what the fuck โอ้ยตัวดูดอะครับผม
เฮ้ยมันแฮม
โอ้ดีหว่าดีหว ดีวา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 
นะฮะมันตายได้ไหมเก็บได้ไหมข้างหลัง
วีโดยิงฮันโซครับผมดวลกันระหว่างเรียบร้อย
ฮันโบก ไม่ต้องยิงกับฮันโบก
ฮันโบกพ่อมึงวัฒนากาศ ไม้ฮันอากาศ มีของแล้วมีของแล้ว จ็อบได้เลยมั้ย
จ็อบเราเด็
มันไม่มีดีว่าแล้วเหรอเอ้ยไม่มันไม่มีไรฮาร์ดเหรอมีแต่ดีว่าไอ้โหมึงเปลี่ยนอะไรมาวะ
มีไลฮาร์ดด้วยเอ้ยเออ
เอาเป็นแท้งสองอ่ะตอนแรกมันแท้งตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียว
ตอนเลนเดอร์แล้วผม โอ้โหฟาร่าก็มาเหรอวะ เพียงแค่เอาดีว่าให้แตกเดี๋ยวผมจะจัดของดีๆให้ครับผมอ้าวเนิบดิด อ้าวยังใครยังมีคนโดนอีกเหรอ
มอยล่ามันก็แวบได้ไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> อาจจะหมดไงคูลดาวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
หมดความอดทนเหรอเพื่อน
เพียงเอาดีว่าให้แตกครับผม
เมอร์ซี่เมอร์ซี่
ไป
ไปบ๊อบไปแล้วบล็อบไอ้บล็อบซันฟลู
บ๊อบ ฟาร่าข้างบนจะตายแล้วฟาร่าโลมาเรียบร้อย
ข้างบนช่างมัน
จัดติดไปเลย
ไปน้องน้องน้องเอาไหมครับน้อง
เฮ้ย <laughs> อยากเห็นดาก
อะไรวะ
มาแล้วเหรอ
อะไร
อยากเห็นดากไง
ได้ครับพี่
เออ <laughs> เห็นดาบกลัว
ที่กูนั่งลั่นอยู่
ไม่นานเลย
หายดาบเท่าไหร่ครับเบิ้มครับ
โอ้ขายดาบ1,200พอครับ
โอ้โห
ได้มาเท่าไหร่